มาดูหนังสือเรียนหน้า หกสิบ ต่อนะคะ ข้อ หกจุดสอง ค่ะ อ่า ข้อ หกจุดสอง นะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง อ่า คู่หนึ่งนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ เส้นตัดขวางคืออะไร เส้นตัดขวางเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น นี่ดูเลยนะคะ เส้นตรง เอส ที เป็นเส้นตัดขวางเห็นไหมคะ เขาบอกว่าเส้นตรง เอส ที เป็นเส้นตัดขวางดูสีเส้นสีน้ำเงินนะคะ มันตัดยังไง มันตัดนี่ เส้นตรง เอ บี เส้นตรง ซี ดี ตัดลงมาเลย เห็นไหมคะ เป็นเส้นตัดขวาง เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ตัดมาเลย เป็นเส้นตรงเส้นตัดขวางนะคะ เอส ที เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เส้นตัดขวางมีแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป มีสามเส้นก็ตัดได้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นตรง เค แอล เส้นตรง เอ็ม เอ็น เส้นตรง โอ พี แล้วมีเส้นตัดขวางคือเส้นส่วนของเส้นตรง คิว ยู ตัดขวางอยู่นี่ คิว ยู เป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่สามเส้นขึ้นไป เขาบอกว่าเส้นตัดขวางเนี่ยเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป เพราะฉะนั้นมีเส้นตรงสมมุติว่าอย่างข้อนี้ใช่ไหมคะ มีมีเส้นตรงหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นใช่ไหมคะ แล้วมี คิว ยู เนี่ยเป็นเส้นตัดขวาง ถ้ามีเส้นตรงเพิ่มอีกหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นหกเส้น แล้วมี คิว ยู ตัดยาวๆแบบนี้ คิว ยู ก็เป็นเส้นตัดขวางนะคะ แต่สมมุติว่าเส้นตรงเส้นตัดขวางอ่ามีอยู่สองเส้นแบบนี้ แต่ว่าเส้นตัดขวางดันตัดแค่เส้นเดียวไม่ได้นะคะ ไม่ถือว่าเป็นเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตัดขวางต้องต้องตัดตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป นี่สามเส้นแล้วมีเส้นที่ตัดมาแบบนี้ เรียกว่าเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดูเส้นสีแดงเป็นหลักนะคะ อันนี้แสดงว่ารังสี เอ็ม เอ็น เป็นเส้นตัดขวาง เห็นไหมคะ รังสี เอ็ม เอ็น เป็นเส้นตัดขวาง อันนี้เส้นตรงจอจานฉอชิงเป็นเส้นตัดขวาง เห็นไหมคะ อันนี้ส่วนของเส้นตรง คิว ยู เป็นเส้นตัดขวาง อันนี้เส้นตรง อาร์ วี เป็นเส้นตัดขวาง เห็นไหมคะ ตัดตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น แล้วมี อาร์ วี ตัดนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เส้นตัดขวางดูดีนะคะ ตัดตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะคะ อ่า มาลุยแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มาดูหน้า หกสิบเอ็ด กันต่อนะคะ หน้า หกสิบเอ็ด แบบฝึกหัดเขาบอกว่ายังไงคะ อ่า พิจารณารูปต่อไปนี้ว่ามีเส้นตัดขวางหรือไม่ อ่า มีไหม เป็นเส้นตัดขวางไหม มีเส้นตัดขวางไหมนะ ถ้ามีให้ระบุด้วยนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง มีเส้นตัดขวางไหมคะ ดูง่ายๆเลย เส้นตรงสองเส้น เส้นที่หนึ่งคือเส้นตรง ซี ดี กับส่วนของเส้น อ่า รังสี อี เอฟ ใช่ไหมคะ เส้นตัดขวางคือ รังสี บี เอ เห็นไหมคะ นี่ บี เอ เป็นเส้นตัดขวางเห็นไหมคะ ตัดหนึ่งเส้นสองเส้นตัดขวางไปเลยนะคะ ข้อนี้มีนะคะ คือรังสี บี เอ นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองมีไหมคะ ดูง่ายๆเลย ข้อสองยิ่งดูง่ายเลย มีเส้นตรงกอไก่ขอไข่กับเส้นตรงคอควายงองู เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรงจอจานชอช้างนั่นเองนะคะ ตัดขวางไปแบบนี้นะคะ มีนะคะ จอจานชอช้างนั่นเองนะคะอ่ะจะขออภัยจอจานซอโซ่ค่ะอ่าจอจานซอโซ่อ่าต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามมีเส้นตัดขวางไหมคะ ดูดีๆนะคะ มันตัดกี่เส้นคะ เส้นเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตัดเส้นเดียว ถ้าเส้นตัดขวางเนี่ย หนูมันต้องตัดสองเส้นคู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงสองเส้นใช่ไหมคะ แต่เส้นตัดขวางดันตัดแค่เส้นเดียว ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะอ่าต่อไปข้อสี่ค่ะ โอ้โห ข้อสี่ดูง่ายมากเลย เส้นตรงกี่เส้นคะ หนึ่งเส้นและสองเส้น เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรงดอเด็กทอทหารนั่นเองนะคะ มีค่ะ มีนะคะอ่าต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า โอ้โห ดูง่ายมากเลยข้อห้า เส้นตรงมีกี่เส้นคะ หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น อ่า นี่รังสี รังสี หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้นใช่ไหมคะ แล้วเส้นตัดขวางคือเส้นตรง จี เอช นะคะ นี่ตัดขวางเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ อันไหนที่ตัดนะคะ ตั้งแต่สองเส้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหกนี่ตัดกี่เส้นคะ ตัดเส้นเดียวนะคะ นี่ มีหนึ่งเส้นและสองเส้น แต่ดันตัดแค่เส้นเดียว ไม่ใช่นะคะ ไม่มีเส้นตัดขวางนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่มีนะ ข้อหกนะ ต่อไปมาดูข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ด หนึ่ง สอง เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ค่ะ หนึ่งเส้นแล้วนะคะ อุ้ยมีหลายเส้นนะคะ ข้อนี้มีหลายเส้นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เส้นตรง โอ อาร์ เส้นตรง เอส วี มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เอ็กซ์ วาย หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เอ็กซ์ วาย หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เส้นที่สองคือ นี่ เส้นตรง โอ อาร์ กับ เอส วี ใช่ไหมคะ แล้วมีที่ตัดคือส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู แซด นะคะ นี่ ดับเบิลยู แซด ก็ตัดได้นะคะ สองคือ ดับเบิลยู แซด ใช่ไหมคะ นี่ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู แซด ต่อไปมีอันไหนอีก ลองดูดีๆสิ อ่า เส้นตัดขวางอันไหนได้บ้าง โอ อาร์ เป็นเส้นตัดขวางไหมเนี่ย เส้นตัดขวางนะคะ ตัดกับ เอ็กซ์ วาย กับ ดับเบิลยู นี่ไงคะ แล้วมีนี่ โอ อาร์ ตัดนะคะ แล้ว เอส วี ตัดขวางไหมคะ ตัด เอ็กซ์ วาย กับนี่ กับ ดับเบิลยู แซด นี่ใช่ไหมคะ มี เอส วี เนี่ยตัดขวางอีกนะคะ มีสี่อันนะคะ เห็นไหมคะ มีสี่อันนะคะ เส้นตัดขวางมีสี่เส้นนะคะ ดูดีๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันมีสองเส้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ตัดทั้งสองเส้น เส้นหนึ่งและเส้นสอง เห็นไหมคะ เอส วี เป็นเส้นตัดขวาง โอ อาร์ เป็นเส้นตัดขวาง เพราะตัดเส้นนี้หนึ่ง ตัดเส้นนี้สอง เห็นไหมคะ นี่ตัดผ่าน มีหนึ่งเส้นและสองเส้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ ได้นะคะ ได้นะคะ มีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ต่อไปมาดูข้อแปดค่ะ ข้อแปดข้อสุดท้าย มีกี่เส้นคะ หลายเส้นนะคะเนี่ย เส้นตรงพอพานมอม้า กับเส้นตรงยอยักษ์วอแหวน มีเส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรงผอพึ่งสอศาลา และนี่เส้นตรงพอพานมอม้า กับยอยักษ์วอแหวน มีเส้นตัดขวางอีกเส้นหนึ่งคือส่วนของเส้นตรงฝอฝากับสอฤาษีนะคะ เห็นไหมคะ อ่า สอบฤาษีนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วมีอีกนะคะ เส้นส่วนของเส้นตรงผอพึ่ง สอศาลากับฝอฝา สอบฤาษี มีเส้นตรงพอพานมอม้าที่เป็นตัวตัด และยอยักษ์วอแหวนที่เป็นตัวตัด มีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ สี่เส้นนะคะ เห็นไหมคะ มันสลับกันนะคะ มันสลับกันตัดนะคะ ดูดีๆนะคะ อู้ น่าออกสอบมากเลยเนาะ <laughs> อ่า ไม่ยากเลยนะคะ หนูดูดีๆนะคะ เส้นตัดขวางเราจะตัดตั้งตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ